วัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีสินค้าอะไรเอ่ยมาจาก Amazon นะครับทาดา นะครับ Oculus Quest 2 นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นชิ้นแรกๆในไทยหรือเปล่านะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ กล่องเล็กกว่าเดิมมากนะครับ ดูจากไซส์แล้ว นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ Made in China นะครับ Made in China แต่ตัวหนังสือเป็นญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือเป็นรายชื่อเกมต่างๆนะครับ รายชื่อเกมต่างๆนะครับ ทำไมมีเกมญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้างๆกล่อง โอ้มีที่ให้แกะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กัน นะครับ ปึ๊บ โอ้โห ฟินมากนะครับ ความรู้สึกนี้ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมีคนบ่นมาเยอะนะครับ ว่าแกะเสร็จปุ๊บไม่รู้จะใช้อะไรดีจนกล่องเป็นรอยนะครับ นี้ ฟืบ นะครับ สาวก Oculus Quest นะครับ จะได้ความฟินนี้แน่นอนทีนี้ ฟึบ แกะง่ายมากนะครับ เดี๋ยวอันนี้แกะยังไงเอ่ย สดๆร้อนๆเลยนะครับ ทาดา ว้าว สิ่งแรกเลยรู้สึกว่า controller นะครับ จะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะรู้สึกเอียงๆนิดนึงไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วเห็นเขาบอกว่าจะมี อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะมีแม่เหล็ก แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ค่อยมาลองกันนะครับปุ๊บ ถัดมา อันนี้คืออะไรนะครับ กล่อง อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ ปึ๊บปึ๊บมีหลายภาษาชึบชึบชึบ นะครับ ส่วนนี้คืออะไร อ๋อ เมื่อกี้เป็น quick note อันนี้ก็จะเป็นคู่มือแบบละเอียด ไม่รู้มีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ เท่าที่กรีดดูผ่านๆไม่มีนะครับ แล้วก็นี่คือสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเบาๆ แล้วก็อันนี้เอ้ยหัวชาร์จอะแดปเตอร์ แล้วก็สายชาร์จนะครับ รู้สึกมารอบนี้ทำไมสายมันสั้นจุดจูอย่างนี้ นะครับ เดาว่าแกะออกมาก็ไม่น่าจะเกิน 2 เมตรนะครับ เอาวางไว้นี่นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแว่นดีกว่า ฟรึบ ตัวแว่นนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวใส่แว่นมาให้นะครับ ตัวใส่แว่น นะครับ อันนี้ตัวปิดหน้าแว่นนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้รู้สึกเบา เบากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วตรงขอบขอบนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับทำไมมีขอบขอบด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกันนะครับ จะใช้ยังไงเอ่ย แกะตัวนี้ออก นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีฟิล์มนะครับ ตัวนี้ก็ปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ สิ่งที่ หายไปนะครับ ไม่รู้หายหรือเปล่านะครับ ปกติเราจะเห็นรูหูฟัง2รู นะครับ แต่ตอนนี้มีอยู่รูเดียว นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหัวชาร์จ นะครับ แล้วก็ตัวปรับ ความระยะห่างตาตัวนี้หายไป นะครับ น่าสนใจมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายรัดนะครับ สายรัดนะครับ อันนี้ก็จะฉีกปรับระดับได้ รู้สึกว่าปรับได้เยอะกว่าเดิม โอ้ ของเดิมไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้สงสัยสามารถใช้กับเด็กได้เลยสบายๆนะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆผ้านะครับ มีความรู้สึกว่าดำแน่นอนนะครับ ยังไม่ทันจะออกละ น่าจะมีความดำเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ในอนาคตคิดว่าจะต้องมีอะไรมาครอบ แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สัมผัสได้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างนุ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนมี เลข1เลข2ไม่รู้หมายความว่าอะไร นะครับ ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนะครับ มีเลข1เลข2อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็แกะออกนะครับ เดี๋ยวเรื่องการ unbox นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาลอง test กันดูในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ